สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ พอดีมื้อนี้มาฉีดยางัวให้ญาติๆ กันนะครับ อยู่บ้านจาน หมู่ 8 ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพิ่นซื้องัวมาใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็รอยเลี้ยงเริ่มขยับเนาะครับ เพิ่นขายงัวตัวเก่าออกเนาะครับ สามสี่โตเนาะครับ งัวกระปอกกระแปกพุ้นนะ แล้วก็เพิ่นก็ไปซื้อโตใหม่มาเนาะครับ ญาติๆ กันครับผม แต่ตลาดส้มป่อยครับ นี่พี่น้อง ท้ายๆ คลิปเดี๋ยวสิมาบอกราคาพี่น้อง <laughs> ว่ามันพอซื้ออยู่นะครับ มาเบิ่ง เพิ่นซื้อมา สีแดงนะครับ เป็นงัวมันนะครับ ไทยมันนะครับ ลูก ลำตัวลำคิงดีอยู่นะครับ งัวสาวนะครับ สาวประมาณ เพิ่นกำลังได้น้องนะครับ งัวได้น้องหนึ่ง งัวก็สิประมาณจัก สิเข้า 21 22 เดือนนะครับ ประมาณ เบิ่งเขาเบิ่งหยังออกเนาะ แล้งนี่นะครับ เกี่ยวเขาแล้วน่าจะมีโอกาสเป็นสัดอยู่นะครับ อาจจะขึ้น อาจจะเป็นสัดนะครับ เบิ่งหน้าตา แดงเครื่องนะครับ นี่คือว่าแดงเครื่อง กระดูกดีอยู่ เดี๋ยวนี้รอยเลี้ยงนะครับ ก็เริ่มขยับกันนะครับ หางัวเลี้ยงกันนะครับ เพราะว่าราคามันถูกเนาะครับ กับผู้ที่มีเงินก็พอไปเก็บมาไว้เนาะ บางคนเพิ่นก็ขายงัวตัวเก่าออกเนาะครับ งัวที่เป็นน้อยๆ แน่ๆ เนาะครับ แบบ <laughs> งัวไทยกี้ ไทยกระโดน ไทยหยังซี้เนาะครับ สามโตเนาะครับ ได้เงิน 30,000 20,000 กว่าบาทเนาะครับ เพิ่นก็แบ่งเอาเงินจักครึ่งหนึ่งไปซื้อจั่งซี้นะครับ ตัวนี้ก็คือกันเนาะครับ เพิ่นก็ขายจั่งซั้นออก มันก็คือการเป็นการพัฒนาอีกแบบหนึ่งเนาะครับ คือเปลี่ยนโตออกไปซั่นต่อไปเนาะครับ มันงัวในคอกเฮามันตัวน้อย เป็นไทยกี้ ไทยกระโดน สายพันธุ์มันบ่อันนี้ บางเทื่อมันก็เสียเวลาเลี้ยงคือกันเพิ่นว่านะครับ เสียเวลาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังกัน แต่กิน <laughs> แล้วก็บ่ไปไสมาไสเนาะครับ ออกแต่ท้องเนาะครับ ท้องใหญ่ ขี้โพนออกอยู่ แต่ว่าพวกกล้ามเนื้อ พวกกระดูกหยังก็บ่ไปไสมาไส แล่นลอด <laughs> อยู่ก็มี แต่ตัวนี้ถือว่าเข้าท่าของเพิ่นอยู่นะครับ แต่มาเบิ่งอีกแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวสิมาบอกราคาพี่น้อง เบิ่งแม่ลูกเพิ่นได้มาก่อนหน้านี้อาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ กับงัวตัวนี้เป็นงัวสั้นสูงพี่น้อง <laughs> ฝุ่นเพิ่นหลายนะครับ ก็ขึ้นเมตรหนึ่งเลย นี่ครับแม่ลูก 30,000 ตัวนี้บอกราคาเลยพี่น้อง 37,000 ครับ เป็นลูกกระทบนะครับ มีลูกเป็นลูกกระทบนิดนึง แม่เพิ่น 37,000 นะครับ ลูกเป็นตัวผู้ โอ้ ลูกอ้วนตับเลย ลูกประมาณ 8 เดือน 7-8 เดือน ตามที่ผมแนมเบิ่งเนี่ยครับพี่น้อง อาจจะคลาดเคลื่อนแน่นะครับ ลูกเพิ่น ลูกสีได้นะครับ ลูกก็หูสไตล์แม่แหละครับ ใส่มันก็ออกจังซี่คือกันเนาะครับ ว่าแม่แบบนี้บางเทื่อใส่บราห์มันให้มันถอยลง บางเทื่อบราห์มันบางตัวก็ให้ลูกหูออกไปจังซี่เลยเนาะครับ เป็นโจดโลดเป็นยาวๆไปเลยก็มีนะครับ จั่งของผมที่ผมผสมบราห์มันกลมอะ ก็ออกมาหูยาวคือกันเนาะ แม่เขาหูยาวคือว่านะ ตัวนี้ก็มีเลือดบราซิลนะครับ ประมาณ 30 กว่าเนาะครับ บ่ถึง 50 นะตัวนี้ มีเลือดฮินดูบราซิลอยู่นะครับ ลูกก็น่าจะใกล้สิแยกนมแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าแม่เขาก็เริ่มบ่นี่ละ เริ่มบ่สางน้ำนมแล้ว คือมันแหนอยู่บ่เซาพุ้น <laughs> นมแม่ก็เลยบ่ตึงปานใดนะครับ เพิ่นถ่ายลูก เขาถ่ายสีแดงนะครับ งัวแดง งัวเลี้ยง ชาวบ้านเฮา แถวบ้านผมก็จั่งซี้แหละครับ มักถูกแพงแดงไว้ก่อนนะครับ คันเป็นงัวขาวงัวโบดก็อาจจะบ่แม่นราคานี้นะครับ อาจจะรอดสามนะครับ ตามตลาดบ้านผม อยู่บ้านจาน หมู่ 8 ตำบลทับใหญ่นะครับ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านผม อ่ะ นะครับ มาฉีดยาให้เพิ่นนะครับ ฉีดยาบำรุง ฉีดยาพยาธินะครับ ก็เลยถ่ายคลิปเบิ่งให้พ่อพี่น้องก็เปรียบเทียบราคานะครับ สำหรับผู้ที่อยากเข้ามาเลี้ยงงัวนะครับ หรือสิขายงัวนะครับ ก็เบิ่ง แต่ก็เฮาก็งัวแต่ละตัวมันก็จุดเด่นจุดด้อยต่างกันนะครับ เบิ่งรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละตัวนะครับ มันก็บ่คือกันนะครับ บางตัวอาจโตส่ำกันนะครับ แต่ว่าเบิ่งหลายแนวนะครับ พวกงัวเลี้ยง พวกงัวเลี้ยง งัวจั่งอิงเนื้ออิงงามนี่ เขาสิเบิ่งรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ เบิ่งปลายปากฮอดปลายหางนะครับ คันคนเบิ่งงัวละเอียดอีหลี ราคามันก็สิต่างกันนะครับ เกินกันหลายเด้ ลางเทื่อ คันพวกรายละเอียดปลีกย่อยเขาสมบูรณ์แบบแฮงเนาะครับ พวกงัวแบบสมบูรณ์แบบ พวกงัวอันนี้มันก็สิ
คู่กัน โอ้ย กับลูกมัน
ต้องเบิ่งหลายๆแนวเนาะครับ การซื้องัวเลี้ยงงัวเนาะครับ มันบางคนเบิ่งแต่สีบ่ได้นะครับ เบิ่งแต่สีก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับ ก็คือผมลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ว่าเห็นแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ผีเป่าผีโพงกินตับเฮานะครับ เห็นงามๆแดงๆจึ่งครึ่ง ราคาเป็นราคาแบบ โอ้ คือพอฟัง แต่แล่นใส่จั่งซี้ ก็เป็นงัวมีปัญหาก็ได้นะครับ หรือเฮาเบิ่งตำหนิบ่ออกนะครับ แล้วก็ต้องระวังแหน่นิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ราคาพวกนี้มันพอซื้อนะครับ เอาบอกราคาเลยสำหรับแม่นี่นะครับ 12,000 นะครับ งัวตัวนี้ก็คือราคาเนื้อนะครับ ที่เฮาก็ต้องมาลุ้นเบิ่งนะครับว่า เขาสิเป็นงัวแบบใด แต่มันเป็นงัวสาวนะครับ มันก็ แล้วก็ราคามันก็จั่งซี้นะครับ มันก็ ผมว่ามันก็พอซื้อเลี้ยงนะครับ <laughs> 12,000 นี่คือราคาเนื้อเลยนะครับ เพราะน้ำหนักเขาเนี่ยจั่งใดก็ 300 โลครับ เบียดๆ ได้แหละ ได้แท้ครับ 300 โล เพราะว่างัวกระดูกกระเดี่ยวมันได้นะครับ มันก็บ่ถืกโลละ 50 บาทซะมั้ง พวก <coughs> ซื้อเลี้ยง <coughs> ซื้อเลี้ยงก็พอซื้อนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ รอยเลี้ยง เพราะว่า ว่างั้นก็เงินหมื่นเขาออกเนาะครับ คนก็แตกเข้าตลาดหลายแน่เนาะครับ ช่วงเงินหมื่นออกเนาะ คนก็ไปหาเบิ่งงัวหลายอยู่ ก็ถือว่าก็ดีเนาะครับ สำหรับผมก็ลงคลิปเนาะครับ เกี่ยวกับว่าเงินหมื่นเนาะครับ ออกหาซื้องัวมาเลี้ยงแน่เนาะครับ เพราะว่ามันก็อย่าสิคิดว่าจะไปซื้อทองเถอะครับ มันบ่แม่นเนาะครับ ทองมันแพงเนาะครับ อิหยังมันแพงอย่าสิไปซื้อเนาะครับ ให้ขายทองมาซื้องัว สำหรับผมเด้ เพราะทองมันบ่ออกลูกเนาะครับ งัวมันออกลูก แต่งัวมันได้เกี่ยวหญ้าเด้ล่ะนะครับ คันวางแผนดีๆ ก็เกี่ยวมื้อละ 20-30 นาทีเนาะครับ งัวส่ำนี้นะครับ เฮาก็ไปหาเฮ็ดเวียกแนวอื่นก็ได้นะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมให้เฮานะครับ ยามมันออกลูกมา มันก็ได้ขายลูกขายหยัง มันก็ส่งหนี้ ธ.ก.ส. ธ.ก.ส. ไป ส่งลูกส่งเต้าเรียนหนังสือเนาะครับ ก็อ่ะนะครับ แวะมาฉีดยาให้เพิ่นแล้วก็ถ่ายคลิปฝากพี่ฝากน้องครับ ผู้ติดตามช่องนะครับ ก็ถ้ามันมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ หรือว่ากดติดตามให้นำล่ะ สำหรับผู้ที่เข้าเบิ่งใหม่นะครับ เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ว่านี่ สวัสดีครับ